เวลาที่ใช้ในการทำการ์ตูนแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันนะฮะส่วนใหญ่แล้วเวลาทำการ์ตูนอาจจะส่งเป็นรายเดือนหรือรายอาทิตย์แล้วแต่สำนักพิมพ์ถ้าเป็นอย่างข่าวล้อเนี่ยอาจจะเป็นรายอาทิตย์ แต่ถ้าเป็นการ์ตูน comic ส่วนใหญ่เขาจะมี แบบเป็นรวมเล่มนักเขียนนะฮะเขาเรียกว่า magazine เราก็จะลงเป็นรายเดือนหรือรายสองเดือนแล้วแต่ในหนึ่งหนึ่งตอนก็จะมีประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า หน้าระยะเวลาการทำงาน ก็อยู่ประมาณอาทิตย์กว่าแต่จะไปเสียเวลากับการคิดเรื่อง หรืออย่างอื่นมากกว่าแล้วก็รวมเล่มแต่ละเล่มอาจจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งเป็นอย่างต่ำเพราะเราต้องทยอยลงลง magazine แล้วก็เอาพวกนั้นมารวมเล่มแล้วก็วาดเพิ่มนั่นเป็นขั้นตอนของการรวมเล่ม แต่ถ้ารวมเล่มเลยเฉยๆแบบเป็นเล่มเดียวออกมาโดยที่ไม่มีลง magazine ก็มีเหมือนกันอันนั้นใช้เวลา เอาจริงๆแล้วน่าจะประมาณสองเดือนฮะ หนึ่งเล่ม ช่วงเวลาในการทำงาน ผมไม่มีช่วงเวลาที่แน่นอนนะแต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะเคย อดหลับอดนอนได้ยาวนานมากก็ทำ แล้วทำงานเร็วด้วยครับแบบวันหนึ่งได้เป็นสิบหน้าก็มีแต่ทีนี้มันจะต่างกันตอนที่เราโตแล้วเนี่ย เราทำเร็วแบบนั้นไม่ได้เพราะเรา เห็นรายละเอียดเยอะขึ้น เห็นว่า ตรงนี้มันควรต้องมีนะแต่แต่ก่อนถ้ามองย้อนกลับไปเราเคยเปิดงานเราเก่าดูเราเหมือนแบบเออทำไมตรงนี้เราไม่ใส่ลงไปครับเหมือนพอเราละเอียดขึ้นเรารอบคอบขึ้นงานมันก็ช้าลงเราประณีตกับมันขึ้น แรงเราน้อยลงเฉยเลยอะไรเงี้ยก็กลายว่าเออช้าลงไปอีก ทุกวันนี้เวลาเหนื่อยคือต้องต้องนอนต้องพักมันมันทำต่อไม่ไหวเลยจริงๆอะ